สวัสดีค่ะ พบกับช่องกัญญาวีชาแนลนะคะ วันนี้ก็ รู้สึกปลาบปลื้มนะคะ อืม ดีใจอ่ะทุกคนนะคะที่ ทาง กองทัพบกนะคะ ที่สี่นะคะ ดอนนกจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ได้ ทำการ ส่งมอบบ้านนะคะ ทุกคนนี่ นี่เห็นไหมคะตามป้ายพิธีส่งมอบบ้านโครงการบ้านช่วยเหลือครอบครัวทหารประจำการ ของกองทัพบก นะคะ พลทหารตันติกรพฤกษศาสตร์นะคะ โดยศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัย ทางอากาศ กองทัพบกที่สี่นะคะ ทุกคนนี่ตามป้ายนะคะ ป้ายนี้ก็ รับมอบกันเมื่อวานเลยนะคะ ทุกคนแล้ววันนี้แอดก็ มาทำคลิปลงนะคะอืม ก็รู้สึกดีใจค่ะ ปีที่แล้วนี่ก็สามหลังนะคะ ทุกคน ได้สามหลังนะคะมีอยู่หนึ่งหลังที่ต้องสร้างใหม่กันทั้งหมดเลยนะคะ ลูกชายบอกแล้วก็อีกหลังหนึ่งก็ไปซ่อมนะคะ ซ่อมบ้านให้ส่วนที่นี่ก็ซ่อมเหมือนกันนะคะ ซ่อมหลังคานะคะ ทุกคนเออซ่อมหลังคาให้นะคะ อ่าชุดนี้นี่เก่งมากค่ะ ทุกคนช่างนี่จากกอง จากอ่าของกองทัพบกนี่สุดยอดค่ะทุกคน <laughs> วันแรกนะคะรื้อนะคะ วันที่สองเชื่อมเหล็กนะคะ วันที่สามก็มุงกระเบื้องค่ะทุกคน แล้วที่นี่บ้านนี่หลังหลังไม่เล็กนะคะ ทุกคน ห้องละสามเมตรเจ็ดสิบทุกคน แล้วก็สามห้องนะคะ กระเบื้องนี่เป็นสี่ห้าร้อยเลยค่ะ ทุกคนก็สามวันเสร็จนะคะ สุดยอดของช่างอ่ะทุกคนนะช่างทหารนี่ไม่ธรรมดาและทำออกมาสวยนะทุกคนทำออกมาสวย เจ๋มมากค่ะทุกคน นะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ เดี๋ยวแอดจะ เอาคลิปวิดีโอที่แอดถ่ายมานี่ไปดูกันนะคะ ทุกคนไปชมกันนะคะ นี่เช้ามาถึงปุ๊บก่อนนะคะ ทุกคนตั้งเก้าอี้นะคะ ช่วยกันจัดนะแล้วของอะไรที่มันยังเกะกะนะคะ บางอย่างก็ อ่ามันหนัก ยกไม่ไหวก็มาถึงก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บช่วยกันนะคะ ทุกคนช่วยกันยกช่วยกันเก็บช่วยกันกวาดนะคะ ทุกคน อ่าสุดยอดมากค่ะทุกคนนี่ก็ มาถึงกันนะคะ เรียบร้อยนะคะนี่ส่วนตอนนี้ก็ท่านผู้การก็มาถึงนะคะทุกคนก็มาถึงแล้วนะคะ
ทุกคนตอนนี้ท่านผู้การก็มาถึงแล้วนะคะ นี่มารถตู้อะทุกคน
ก็ จะทำพิธีมอบบ้านค่ะทุกคนเดี๋ยวทำพิธีมอบบ้านนะคะ อืม แต่ท่านบอกว่าเดี๋ยวนั่งคุยนะคะ นั่งถามเกี่ยวกับ สารทุกข์ นะคะของชาวบ้านนะคะทุกคนก็ อืม สอบถามปัญหานะคะเกี่ยวกับทุกๆเรื่องทุกๆอย่างนะคะว่าน้ำท่วมไหมถ้าน้ำท่วมนะคะก็สามารถติดต่อเข้าไปได้นะคะเดี๋ยวก็ทางกองทัพ บกนะคะที่สี่เขาก็จะเข้ามาช่วยนะคะทุกคนนี่แหละ การที่มีลูกเป็นทหารนะคะทุกคนไม่ต้องไปกลัวค่ะของเอสลูกชายสองคนนะคะ คนโตนี่ ผลัดหนึ่งปัตตานีค่ะช่วงนั้นก็ทางใต้นี่กำลังอย่างหนักเลยยิงกันทุกวันนะคะเออลูกชายก็ไปอยู่มาสองปีอะทุกคนส่วนคนที่สองนี่ก็ กองทัพบกนะคะที่ สุราษฎร์ธานีนะคะทุกคน ทางกองทัพนี่ ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะหน่วยที่อื่นเอสก็ ไม่แน่ใจนะคะเขาจะมาดูสำรวจบ้านของพลทหารนะคะ ปีที่แล้วนี่สามหลังค่ะทุกคนสร้างเสร็จไปแล้วนะคะสองหลังส่วนของเอสนี่ก็มามอบเอาปีนี้นะคะทุกคน นี่แหละ ทหารนะคะนอกจากเป็นรั้วของชาตินะคะ เวลายามมีศึกมีทหารต้องออกไปรบนะคะแต่ถึง ช่วงเวลาที่ว่างก็มาเยี่ยมเยียนประชาชนให้กำลังใจประชาชนนะคะทุกคนนี่ด้านขวามือนี้เป็นท่านผู้การนะคะส่วนคนกลางใส่เสื้อสีเหลืองก็เป็นผู้ใหญ่บ้านกับทุกคนน้องอาร์ตนะคะ หมู่ห้าตำบลท่าเคยอำเภอท่าช้างซึ่งเป็นผู้ใหญ่นะคะที่รับผิดชอบนะคะเกี่ยวกับลูกบ้านนะคะทุกคนส่วนซ้ายมือก็จะเป็น ผู้กองนะคะทุกคนก็นั่งสอบถามนะคะว่าเป็นยังไงนะคะทุกคนก็ ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะที่ ช่วยเหลือนะคะช่วยเหลือ พลทหารมานะคะอืม ทีนี้ บางคนก็บอกเออทหารนี่มีไว้ทำไมนะคะเอา มีไว้ ทำอะไรได้บ้างก็ก็ดูเอาเองนะคะบางบางคนนี่คือยังไม่ได้สัมผัสกับตัวเองนะคะก็ยังไม่รู้นะคะแต่เหมือน แอดเองนี่ได้สัมผัสนะคะ อ๋อใจดีสุดๆกับทุกคนใจดีมากเลยจะบอกให้แค่นั้นส่วนช่างที่มาทำงานนะคะช่าง ของกองทัพบกเนี่ย เขาก็ มาช่วยนะคะมาช่วยทำ อืมก็มีลูกหมูนะคะแม่เรียกลูกหมูลูกหมูอยู่นะคะก็คือหมูนินนะคะแล้วก็มีลูกจีนะคะแล้วก็มีลูกฟาโรนะคะและอีกคนแม่จำชื่อไม่ได้นะคะก็มาจาก ศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยนะคะทางอากาศยานกองทัพบกที่สี่นะคะชุดนี้จะมาจากหน่วยนี้นะคะทุกคนก็ ทำกันจนเสร็จสุดยอดมากค่ะทุกคนสุดยอด อืม แล้วทีนี้ แม่ก็สอบถามนะเพราะแม่ได้ข่าวมาว่าทาง ทางของกองทัพบกเนี่ยเขาจะมีการบำบัด ลูกหลานที่ติดยาเสพติดนะคะ ว่า เเขาเริ่มรักษากันแล้วหรือยังท่านก็บอกว่าตอนนี้นี่ในค่ายนี้ก็มีอยู่ประมาณสามสิบคนนะคะทุกคนที่กำลังรักษาอยู่นะคะในค่ายนะคะทุกคนเดี๋ยวคลิปหลังแอดก็จะมาทำเกี่ยวกับตัวนี้นะคะเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้แอดก็สอบถามไปแล้วนะคะ ว่าจะต้องมีขั้นตอนในการรักษากันอย่างไรนะคะวิธีไหนนะคะทุกคน เดี๋ยวก็ <laughs> เดี๋ยวก็ <laughs> เดี๋ยวก็ บังเต็มเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวก็จะมาทำคลิปหลังนะคะทุกคนนี่ลูกชายค่ะนี่ที่ถือมะพร้าวมานี่ก็เป็นลูกชายเป็นพลทหารนะคะทุกคนก็ น้ำมะพร้าวหน้าบ้านต้นมะพร้าวน้ำหอมหน้าบ้านนะคะลูกชายก็ไปปอกมานะคะ มาเลี้ยงนะคะ ท่านมาก็ไม่ใช่ยุ่งยากนะคะไม่ต้องยุ่งยากอะไรมามอบนะคะมอบบ้านมอบเงินมอบข้าวสาร ทางเท่าที่กองทัพเขามีนะคะมามอบให้เมื่อวานนะคะก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่ มีน้ำใจนะคะอืมมีน้ำใจ เรามีทหารเราก็อุ่นใจนะคะทุกคนเราอุ่นใจบางทีเวลาน้ำท่วมอ่ะทุกคน แอดบ้านอยู่ริมถนนจะเห็น ทหารนี่ ไปกันเป็นคันรถเลยค่ะทุกคนแน่นกันไปเลยนะคะไปช่วยแล้วบางบางที่นะคะ บางงานที่มีงานศพอะไรอย่างนี้นะคะญาติของ พลทหารเนี่ยนะคะเขาเสียชีวิตทางกองทัพนี่จะมาช่วยเสิร์ฟมาช่วยนะคะทุกคนแอดเห็นหลายๆอย่างนะคะ แอดเห็นเห็นมากค่ะทุกคนเห็นหลายเรื่องนะคะที่ทางทหารก็เข้ามาช่วยนี่ตอนนี้ก็เริ่มทำพิธีแล้วกันแล้วนะคะจะมอบบ้านนะคะทุกคนอ่านี่แอดก็ถ่ายคลิปมานะคะก็ทำการมอบบ้านถ่ายรูปนะคะเขาถ่ายรูปกันนะคะทุกคนนี่ด้านหลังนั่นที่ใส่หมวกสีฟ้าฟ้านั่นก็คือชุดที่ทำบ้านนะคะทุกคนหมูนินนะคะลูกฟาโรห์ลูกจีแล้วก็ลูก อืมจำชื่อไม่ได้เลยอีกคนหนึ่งความจำสั้นในแม่นะนี่แล้วก็มีจานะคะนี่ นะคะ นะ ก็มีผู้ใหญ่แล้วก็มีหลานชายนะคะนี่ ผู้ใหญ่ก็มามอบเงินนะคะมามอบเงินนะคะ เหมือนกันนะคะอืม ผู้ใหญ่บ้านนะคะนี่แล้วดูบ้านดิหลังเดียวไม่ใช่เล็กหนึ่งห้องสองห้องอีกห้องถ่ายไม่ติดค่ะมันเต็มหน้าจอนะคะทุกคนอ่า สร้างให้นะมานี่นี่นี่เห็นไหมคะสามห้องใหญ่ๆเลยค่ะทุกคนสามวันนะคะ กระเบื้อง หลังคาเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนนี่ก็ มาถึงก็มายืนผู้การเป็นกันเองมากค่ะทุกคนผู้การนี่เป็นกันเอง มากๆค่ะนะเอ่อรักลูกน้องค่ะทุกคนพูดจานี่อ่าตลกนะคะ เป็นคนที่อารมณ์ขันแกเยอะมากกันนะคะ นี่ที่ค่ายดอนนกนะคะจากทุกคนค่ายดอนนก อ่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ นี่ก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะคะ ทุกคนนี่เอามาให้ดูกันนะคะ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนั่นแหละ อืม ก็ มันก็ ไม่ได้มีบ่อยครั้งนะคะภาพแบบนี้เราจะไม่ได้มีบ่อยครั้ง ก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกและทำคลิปลงช่อง YouTube นะคะ ทุกคนฝากเพื่อนช่วยติดตามกันด้วยนะคะ ช่วยแชร์กันได้นะคะ นี่ เราไม่ต้องถามนะคะ ว่าทหารมีไว้ทำไม ฟ้องด้วยภาพค่ะทุกคนมีภาพมาเป็นประจักษ์พยานเลยว่า ทหารมีไว้ทำไมค่ะทุกคน เมื่อวานนี้อบอุ่นดีใจนะคะ น้ำตา จะไหลค่ะทุกคนน้ำตาจะไหล ดีใจสุดๆค่ะทุกคน ดีใจมากนะคะ อืม นี่ดู เห็นไหมคะ มีข้าวสารนะคะ มีปลากระป๋องมี อ่าให้เงินด้วยค่ะ ทุกคนเมื่อวานมีซองขาวมาด้วยนะคะ <laughs> อ่านี่นี่ก็คลิปนี้ขอขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า